รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอบ้านแท่น มีการดำเนินงานและจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ วันที่ เจ็ด มกราคม กศน.ตำบลหนองคู ได้รับความอนุเคราะห์จาก อบต.หนองคู พร้อมทีมงาน ทำความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ กศน.ตำบลหนองคู วันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น จัดกิจกรรมโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าขาวม้า ลายแท่นทุ่งทอง ณ บ้านหินลาดหมู่สาม และบ้านหินลาดโนนกุศลหมู่สิบแปด ตำบลสามสวน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม กศน.ตำบลบ้านแท่น และกศน.ตำบลสามสวน ได้จัดโครงการอบรม สุขภาพกาย สุขภาพใจ ห่างไกลโลก การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอบ้านแท่น วันที่ สิบสอง มกราคม กศน.ตำบลหนองคู ร่วมกับกศน.ตำบลสะพัง และกศน.ตำบลบ้านเต่า จัดกิจกรรมโครงการอบรมความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ณ กศน.ตำบลหนองคู วันที่ สิบสาม มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสา เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม ดำเนินการจัดกิจกรรมพร้อมกันทั้ง ห้า ตำบล วันที่ สิบห้า มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น จัดกิจกรรมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล ณ สถานที่ที่ทำการโคกหนองนา บ้านสะพังหมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะพัง ดำเนินการจัดกิจกรรมรวมกันทั้ง ห้า ตำบล วันที่ สิบเก้า มกราคม กศน.ตำบลสามสวน ร่วมงานภาคีเครือข่าย ประกวดผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ณ บ้านสามสวนเหนือ หมู่ที่สี่ ตำบลสามสวน วันที่ ยี่สิบ มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น ร่วมงานประเพณีบุญข้าวจี่ ณ วัดวิเชียรธรรมราม อำเภอบ้านแท่น วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น จัดกิจกรรมโครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ดำเนินการจัดกิจกรรมรวมทั้ง ห้า ตำบล ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอบ้านแท่น วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ตัวแทนบุคลากร กศน.อำเภอบ้านแท่น เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนการสอนของข้าราชการครูและครูกศน.เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ สำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น ร่วมกันจัดกิจกรรม ห้า ส ทำความสะอาดอาคารสถานที่ ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ณ กศน.อำเภอบ้านแท่น วันที่ ยี่สิบหก มกราคม กศน.อำเภอบ้านแท่น พร้อมบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมต้อนรับ ท่านดร.จรุณศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ได้ออกนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมการขับเคลื่อน การดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และออกตรวจเยี่ยม พื้นที่การจัดกิจกรรม กศน.ทั้ง ห้า ตำบล กศน.อำเภอบ้านแท่น ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ
ลงพื้นที่หานักศึกษา เพื่อนำมาลงทะเบียนเรียน ผู้คนสิได้อ่านเขียน เป็นทุกคน อ้ายครูกศน เฮ็ดงานประจำตำบล ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการศึกษา อ้ายเป็นครูมาดน แต่ก็ยังบ่โดนสักทีเฮ็ดงานมาก็หลายปีบ่มีผู้สาว